สวัสดีครับ ผมก็มาอยู่ที่ร้านเจสัน ขนมจีนเจสันหล่มหล่มสัก เจสัน เจสัน หล่มสักนั่นเอง ก็มี เอฟ ซี หลายคนเขาแนะนำมา ร้านนี้ก็เนี่ยเป็นขนมจีนเจ็ดสี ขนมเส้น ขนมจีนแป้งสดอ่ะ เออ เจ็ดสี เขาก็มีมาให้ในชุดนี้เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบบาท คือชุดกลาง ชุดเล็กรู้สึกจะ หกสิบบาท แล้วก็ชุดใหญ่ สองร้อยสิบบาท ผมลองดูก่อน ก็คือสั่งเป็นขนมจีนชุดเล็ก ชุดกลาง ชุดใหญ่ น้ำยาเขาก็มีให้เป็นหม้ออย่างนี้เลยนะครับ เราก็ตักกินเองได้เลย อยากแดกอะไร อันนี้เป็นน้ำยากะทิ อ่ะ ผมซัดน้ำยากะทิก่อน ก่อนอื่นเลย ขอลองซดดูก่อน ว่าจะถูกใจจอร์ดไหม น้ำยากะทิ ร้านเจสันเนี่ยอยู่ซอยวัดจีสิบสามนะ ในหล่มสักอ่ะ อ้าว อืม อืม อร่อย โอเคเลย ออกเค็มๆ มันๆกะทิด้วยนะครับ อันนี้เป็นน้ำยา น้ำยาป่า น้ำยาป่านี่ใส่ปลาร้าด้วยนะ อ่ะ ลองทีละอัน อร่อย
นี่ใส่ผักด้วยเครื่องเคียง
อ่ะ เอาเพียวๆก่อนพี่
อ๋อ
ขอเล่นเพียวๆก่อน แล้วก็นี่น้ำยาสมุนไพร ยาสมุนไพรเขาก็บอกว่าใส่ปลาร้าเหมือนกันอืม กลิ่นตะไคร้เพียบเลย ก็กินได้ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำพริก น้ำพริกหวานอ่ะ น้ำพริกแบบหวานหวานอ่ะ อืม ชอบสุดคือน้ำยาป่ากับน้ำยากะทิ อันนี้เป็นปลาดุก ปลาดุก ยี่สิบห้าบาท ปลาดุกต้มน้ำสมุนไพร นี่ ยี่สิบห้าบาท สี่ชิ้นเลย ลองซัดดูก่อน เดี๋ยวค่อยจัดเต็มอันนี้ เมื่อกี้ชิมแล้ว ลองเชิง ลองเชิง ว่าอันไหนที่มันเหมาะ แล้วก็โดนสำหรับเรา ซัดปลาดุกก่อน ปลาดุกนี่เขาก็ใส่น้ำปลาร้าด้วย อืม อร่อย มาร้อนๆเลย อันนี้เอาจริงนะ <laughs> ถัดไป น้ำยากะทิ อ่า ออกเค็มๆหน่อย ข้นๆ ตามด้วยน้ำยาป่า ด้วย ราดไปด้วยนะครับ แล้วก็ ปลาดุกอร่อย ผมชอบปลาดุก ใส่เข้าไป นี่ โอ้ ใส่เข้าไป ขนมจีนเขาก็บอกว่า ก็ต้องมีผักด้วยใช่ไหมครับ มีผัก ผักกาดดอง อันนี้เป็นกะหล่ำปี แล้วก็ ใบโหระพา อืม หอม ถั่วงอกไม่ใส่
สาระแหน่สาระแหน่
โอ้ไม่เอา
ไม่กิน
สาระแหน่ อันนี้พริกแห้ง
สาระแหน่สาระแหน่
แห้ง อุ๊ย ลืมใช้ช้อนของไทยนะครับ เดี๋ยวโดนด่ากูอีก แล้วก็พริกป่นหน่อย เอาล่ะ โหคำนี้นี่ อลังการงานสร้างบุกเบิก ระหว่างทาง ระหว่างประเทศเลยนะครับ ไหน <laughs> มีหลายรส ครบทุกรสชาติด้วยนะครับ อ้าว งาบแม่งเข้าไป อะไรคะเนี่ย
ลูกชิ้นนะคะ
ลูกชิ้นปู โอเค จัดไปครับ คำใหญ่ๆ โตๆแบบนี้ ครบรสแน่นอน อ๋อ อืม อืม ลูกชิ้นปูด้วย ยี่สิบห้าบาท อุ้ยร้อน ไข่ต้มสามฟองก็ยี่สิบห้าบาท ร้อน ชอบสุดตอนนี้คือปลาดุก อร่อย ก็ไม่ผิดหวังนะครับ มาที่ร้าน เจสัน หรือเจสัน เจสัน
เจสัน
เออ อร่อยดี ของร้านนี้ผมชอบ แล้วก็ปลาดุกชอบมาก ไปต่อดีกว่า เดี๋ยวไปแดกอื่นต่อ ไปละ ฟิว ก็มาต่อกันอีกร้านนะครับ ชื่อร้านขนมจีนยายแก้ว อยู่ที่ลมหล่มสักเหมือนกันนะครับ เป็นร้านที่สอง ก็นี่ชุดเล็ก สั่งชุดเล็กมาเนี่ยสามสิบบาท สามสิบบาทก็มีแต่ขนมจีนมาสี่ สี่ก้อน แล้วก็น้ำยาก็เหมือนกัน ตักราดได้เลยตามใจชอบตามใจฉัน ถ้าเนื้อปลาก็
น้ำยาค่ะ
สามสิบบาท นี่น้ำยา นี่มีสี่น้ำ
มีสีน้ำค่ะ
โอเค นี่น้ำยากะทิ
ค่ะ
โอเคเลย ซัดก่อนละ
เอาโอเลี้ยงเก๊กฮวยไหมคะ
ผมเอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เก๊กฮวยก็ได้ครับ
เนื้อเปล่าเดี๋ยวตักเองครับ
ผมเอาเก๊กฮวยครับ
ค่ะ
น้ำยากะทิก่อนเลย นี่
กินสี่คำก็สี่น้ำยาพอดี
อ่า เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีน้ำยา ผมมีน้ำยาเยอะนะครับ ลองดูได้นะครับสาวๆ <laughs> จืด จืดไป จืดไป นี่น้ำยาป่า กินน้ำยาล้วนๆก่อนไม่ต้องปรุง ผมไม่ชอบ ร้านเจสันอร่อยกว่า
น้ำไหมคะ
นี่
ขอบคุณครับ
เอาต่อด้วยปลาดุก ลองปลาดุกดูแล้วกัน
ปลาต้มปลาต้ม
ปลาต้ม ก็ จืด ลองให้หมด น้ำยา ไม่ใช่น้ำยา น้ำสมุนไพร น้ำปลาร้านั่นเอง นี่เป็นน้ำ น้ำพริกหวาน ก็ ก็ผมว่า ยังไม่มีรสชาติเท่าไหร่ ก็ สำหรับผมนะ แต่คนอื่นอาจจะชอบก็ได้ เพราะว่าร้านนี้ก็เป็น เอฟ ซี ที่แนะนำมาเหมือนกัน
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู๊ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาด กับหม่อมถนัดแดก